เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินฮิรันวันนี้มาพร้อมกับคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับ เรามีผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งมาด้วยนะครับ คุณวันวิสาโตทิมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องด้วยนะคะ
ปกตินี่คือเขามาเทปละคนเนาะ อันนี้มาเทปสองคนนี่คือ
ใช
คืออะไรเนี่ยคืออะไร
่ วันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ เป็นเทปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็จะเป็นเทปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะพบเจอกันอีกทีนึงก็ปีหน้าเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นนะครับ ในเทปนี้ที่บอกว่าเป็นเทปพิเศษเนี่ย เราก็จะรวบรวมการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ในแง่มุมต่างๆ ผลการตรวจสอบที่สำคัญสำคัญในแต่ละประเภทการตรวจสอบนะครับ ที่ทำมากันตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รวมถึงเราก็จะมีสารส่งความสุข จะมีนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน วิสัยทัศน์ จากผู้ใหญ่คนสำคัญของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองเทปนะคะ ในส่วนของท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็ในส่วนของท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ถูกต้องไหมคะ อันนี้เราก็จะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะ และนอกจากพวกเราทุกคนนะคะ ในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ค่ะ เราจะได้หยุดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่ง มกราคมแล้วนะคะ ในส่วนของทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ครม.ก็ได้มีการพิจารณากำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมให้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คือวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนมีวันหยุดติดต่อกันถึง ห้า วันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้คุยกันทิ้งท้ายกันและกัน เรียกว่าทิ้งท้ายกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่แทนที่เราจะไปสรุปเนื้อหาการทำงานของสตง.กับผลงานในช่วงที่ผ่านมาเนาะที่เรานำเสนอกันในรายการในรอบปีเนี่ยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าเรามีเสียงจากท่านผู้ใหญ่ของสตง.หนึ่งในนั้นก็คือท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งจะมาส่งความสุขให้กับเรา เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีไหมคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในเรื่องราวของสรุปการทำงานของสตง.ดีไหมคะ
ดีเลยครับ งั้นก็เชิญทุกท่านนะครับ รับฟังสารส่งความสุขเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านเฉลิมพลเพ็ญสูตร เชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่าน ผมนายเฉลิมพล เพ็ญสูตร ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสมากล่าวคำอำนวยพรเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้ และขอใช้โอกาสพิเศษนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเป็นอย่างดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ และความเชื่อมั่นต่อการทำหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้วางแนวทาง ให้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส พร้อมดำเนินนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินให้สอดคล้องและทันต่อสถานการณ์ โดยให้ความสำคัญกับการตรวจสอบที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนต่างๆภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและแนวนโยบายของรัฐรวมถึงเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณะโดยเฉพาะการตรวจสอบในโครงการของรัฐที่มีวงเงินงบประมาณสูงมีความเสี่ยงต่อการทุจริตโดยมีการให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ พร้อมทั้งมีการติดตามและรายงานผลอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความตระหนักรับรู้ในวงกว้างและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสาธารณะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากการให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สู่การเป็นองค์กรตรวจเงินแผ่นดินดิจิทัล หรือ Smart เอส เอ โอ เพื่อส่งเสริมศักยภาพการตรวจสอบให้มีความรวดเร็วแม่นยำพร้อมรับมือ กับประเด็นอุบัติใหม่ และตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินยังมุ่งเน้นการสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อกระบวนการตรวจสอบของหน่วยงานภาครัฐโดยยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้และการดำเนินงานบนพื้นฐานของข้อมูลและข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เป็นไปตามกรอบของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอีกทางหนึ่งด้วย เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บประสบแต่ความสุขสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาตลอดปีนี้และตลอดไป
ค่ะ และที่จบลงไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นสารส่งความสุขเนื่องในเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ท่านเฉลิมพลเพ็ญสูตรค่ะ และสำหรับเรื่องราวการทำงานของสตงในปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างคะคุณธนภัทร
ครับสำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นกรณีศึกษาการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้นะครับเพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งกรณีศึกษาเรื่องนี้นะครับเราได้ออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณสุทธิสาสุนทรานุรักษ์ผู้อำนวยการกลุ่มสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่หนึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนเคยได้ยินมานะคะ ว่าในส่วนกรณีของอ้อยไฟไหม้เนี่ย ก็คืออาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือว่าเกิดจากมนุษย์ อย่างกรณีตรงนี้นี่คือเกิดจากอะไรอะคะ
ครับสำหรับกรณีศึกษาเรื่องนี้นะครับอ้อยไฟไหม้เนี่ยคือมันอาจจะดูแปลกๆเนอะว่าอ้อยไฟไหม้แต่จริงๆแล้วมันก็คือการเผาอ้อยนั่นแหละครับ มันเป็นวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างหนึ่งของเกษตรกรนะครับโดยที่เกษตรกรเนี่ยเขาเชื่อว่าจะทำให้สะดวกในการนำผลผลิตอ้อยเนี่ยส่งให้กับโรงงานนะครับในการทำน้ำตาลซึ่งการตรวจสอบเรื่องนี้ครับมันก็มีที่มาจากคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าในช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแถวๆนี้เนี่ยมันก็จะมีเริ่มมีเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาแล้วนะครับซึ่งมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนนะครับส่วนหนึ่งของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนอกจากการเผาไหม้เครื่องยนต์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดมาจากการเผาในภาคเกษตรกรรมเนี่ยแหละครับก็เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จัดการแปลงหลังเก็บเกี่ยวนะครับซึ่ง ผลผลิตทางการเกษตรอย่างหนึ่งที่นิยมเผากันมากเลยในบ้านเราก็คืออ้อยนะครับซึ่งจะทำกันในช่วงธันวาคมถึงเมษายนของทุกปีอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามันคือช่วงที่ฝุ่นเยอะที่สุดนะครับโดยหน่วยรับตรวจเนี่ยก็ได้เสนอมาตรการแก้ไขปัญหาในการเผาอ้อยในฤดูเก็บเกี่ยวนะครับต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการอนุมัติวงเงินงบประมาณสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับในการแก้ไขปัญหานี้โดยเขาเนี่ยมีเป้าหมายก็คือลดการเผาอ้อยให้หมดไปก็คือให้การเผาเป็นศูนย์เลยนะครับซึ่งมาตรการนี้ครับเป็นการ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดเนื่องจากมันใช้งบประมาณสูงมากนะครับและสตง.ก็เห็นว่าเป็นโครงการที่สำคัญมากนะครับเพราะว่านอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้เก็บเกี่ยวให้ถูกต้องแล้วเนี่ยยังจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งมันก็มีข้อตรวจพบอยู่ทั้งหมดประมาณสองข้อนะครับข้อตรวจพบแรกนะครับก็คือการลดการเผาอ้อยเพื่อส่งโรงงานเนี่ยยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์โดยที่วัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกที่ที่บอกนะครับก็คือการเผาอ้อยเนี่ยเป็นศูนย์แต่มันก็ยังไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะมาตรการต่างๆที่รัฐใช้ในการส่งเสริมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งเสริมสินเชื่อและชดเชยดอกเบี้ยเพื่อซื้อเครื่องจักรให้ยืมเครื่องสางใบอ้อยหักเงินเกษตรกรที่ส่งอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานแล้วก็กำหนดเพดานในการส่งอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยมาตรการต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อ้อยไฟไหม้เนี่ยมีปริมาณลดลงเลยในการส่งเข้าโรงงานนะครับต่อไปข้อตรวจพบที่สองนะครับการส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อยเพื่อเพิ่มรายได้และลดการเผาใบอ้อยหลังตัดเนี่ยยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับคือเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังใช้วิธีเผาใบอ้อยหลังเก็บเกี่ยวอ้อยอยู่ดีนะครับสุดท้ายเนี่ยสตง.ก็เลยมีข้อเสนอแนะว่าหากมีการดำเนินการโครงการในลักษณะนี้อีกในอนาคตนะครับก็ให้ทบทวนมาตรการที่ช่วยเหลือต่างๆเนี่ยไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวและสามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่มีปัญหาข้อจำกัดเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวอ้อยสดและมีเงื่อนไขที่ทำให้การปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ใช้การเผานะครับรวมถึงมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นด้วยเช่นศึกษาทบทวนอัตราการหักเงินเกษตรกรที่ส่งอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานให้เหมาะสมนะครับที่มันจะส่งผลให้เกษตรกรเขาอะ เปลี่ยนวิธีการได้เพราะว่ามาตรการที่เคยทำมามันก็เปลี่ยนไม่ได้เนอะต่อมาก็คือให้ศึกษาทบทวนกำหนดมาตรการจูงใจให้โรงงานเพื่อลดปริมาณการซื้ออ้อยไฟไหม้โรงงานเขาก็จะได้มีส่วนชดเชยนะครับในการที่ไม่ต้องซื้ออ้อยไฟไหม้จากเกษตรกรนะครับต่อมาก็คือส่งเสริมให้ใช้เครื่องจักรกลในการตัดอ้อยสดรวมถึงการวางแผนการปลูกอ้อยที่เหมาะสมนะครับและจัดทำแผนขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ใบและยอดอ้อยเพื่อเป็นเชื้อเพลิงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสรุปกรณีศึกษาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่เราได้มีการนำเสนอไปนะคะ คราวนี้เราก็จะมีกรณีศึกษาเรื่องที่สองนะคะ หยิบยกเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังคะ
สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเรื่องโครงสร้างพลังงานไฟฟ้ากันบ้างค่ะคุณอภพัฒน์เพราะว่าคือสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราเคยนำเสนอไปแล้วเหมือนกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงฤดูแห่งการใช้ไฟฟ้ากันเลยทีเดียว เพราะว่ามันก็คือเข้าสู่ช่วงของฤดูร้อนนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะนำสรุปผลการตรวจสอบในเรื่องนี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวิทยากรที่ร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนั้นก็คือคุณคมกิจชัยวงศ์นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการค่ะ ซึ่งโครงสร้างพลังงานไฟฟ้านะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ โครงสร้างแรกก็คือโครงสร้างพลังงานไฟฟ้าที่หมายถึงระบบที่เกี่ยวข้องกับการผลิตการส่งต่อการจำหน่ายไฟฟ้ารวมไปถึงการควบคุมแล้วก็การบริหารจัดการไฟฟ้าด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าที่มีการเรียกเก็บจากผู้ใช้งานนะคะ หรือว่าประชาชนแบบเราๆนี่แหละค่ะ ซึ่งก็จะมีสี่ฐานด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าฐาน ค่าไฟฟ้าผันแปร หรือที่เราทุกคนเรียกกันว่าค่า เอฟ ที รวมไปถึงค่าบริการรายเดือนแล้วก็ค่า แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าค่า เอฟ ที เนี่ยก็จะถูกนำมาเพื่อเป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนอย่างแท้จริงนะคะว่าในครั้งนั้นเนี่ยในแต่ละปีปีเนี่ยเราสามารถที่จะมีต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอาจจะแบบเป็นการซื้อจากต่างประเทศหรือว่าเป็นต้นทุนในการผลิตเองนะคะซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อค่าไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะอย่างเช่นต้นทุนเชื้อเพลิงเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็ต้นทุนในการส่งแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้าด้วยนะคะรวมไปถึงนโยบายของภาครัฐด้วยที่อาจจะเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะหรือว่าความต้องการใช้ไฟของประชาชนนั่นเองค่ะ สตง.ของเราก็จึงได้ เลือกลงไปตรวจสอบในโครงการนี้นะคะเพื่อที่จะทราบว่าการกำหนดนโยบายและหลักเกณฑ์การจัดหาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดกับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าหรือไม่นะคะซึ่งผลการตรวจสอบเราก็พบว่าการกำหนดนโยบายการจัดหาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยยังไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้ผลิตและก็ผู้ใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะอีกเรื่องนึงก็คือภาครัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเลือกสั่งให้มีการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำที่สุดก่อนได้เพราะว่าอาจจะติดสัญญาการซื้อจ้างของไฟฟ้าจากเอกชนที่จัดทำขึ้นให้เป็นไปตามนโยบายการจัดหาพลังงานไฟฟ้าแล้วก็มาตรการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าในแต่ละช่วงเวลานะคะ ทั้งนี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบให้หน่วยงานที่เขามีหน้าที่ในส่วนของการจัดหาจัดส่งหรือว่าจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะต้องแบกรับภาระแทนพวกเราคนใช้ไฟฟ้าค่ะซึ่งก็คือมีแนวโน้มว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายค่าส่วนต่างตรงนั้นให้กับทางผู้ที่เขารับภาระแทนพวกเราไปนะคะนั่นคือเท่ากับว่าค่าไฟฟ้าก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกค่ะคุณนรภัทรเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสาเหตุแล้วก็ผลกระทบดังกล่าวนะคะสตง.เราจึงมีข้อเสนอแนะให้มีการกำหนดนโยบายแล้วก็จัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศโดยจะต้องคำนึงถึงความหลากหลายของชนิดเชื้อเพลิงศักยภาพในการจัดหารวมไปถึงต้องคำนวณปริมาณและก็ราคาให้เหมาะสมเพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ
ครับเราก็ผ่านกันไปสองเรื่องแล้วนะครับมันก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดอ้อยนะครับเผาอ้อยทีนี้เราก็มีกรณีศึกษามาฝากกันอีกหนึ่งกรณีศึกษานะครับเราลองเปลี่ยนมุมไปเป็นเรื่องบัญชีการเงินบ้างนะครับจะเป็นกรณีศึกษาตอนการบันทึกบัญชีรับรู้รายการเงินฝากธนาคารเงินนอกงบประมาณนะครับเพื่อแสดงรายการและเปิดเผยข้อมูลในรายงานการเงินนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับได้ออกอากาศไปเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณโชติกาเยี่ยงคุณเชา นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ สำนักตรวจเงินแผ่นดินที่หนึ่งนะครับ เรื่องนี้ครับมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินในเงินนอก ซึ่งเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าเงินในเนี่ยมันก็คือเงินที่ส่วนราชการได้รับจัดสรรตามพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ กันยายนของทุกปี แต่เงินนอกเนี่ยมันก็คือบรรดาเงินทั้งหมดที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายตามระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานนะครับ หรือกรณีอื่นใดที่ต้องนำส่งคลัง แต่มีกฎหมายอนุญาตให้สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้นะครับ โดยไม่ต้องนำส่งคลัง ทีนี้การตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ มันเกิดมาจากเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง และทีนี้เราก็ไปพบว่ายอดคงเหลือของบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆไปไหม หลักฐานอาจจะไม่พอเพียงครบถ้วน เราก็เลยนำเรื่องนี้ครับไปตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายต่อนะครับ เราก็เลยพบข้อตรวจพบสำคัญสำคัญ สามสี่ ข้อนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ หน่วยงานนี้เขามีทั้งส่วนกลางแล้วก็มีอยู่ทุกจังหวัด เกือบทุกจังหวัดดีกว่า บัญชีเงินฝากธนาคารของส่วนกลางเนี่ยเขามียอดคงเหลือในหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารที่ได้รับจากสถาบันการเงินนะครับ แต่หน่วยงานเนี่ยไม่ได้บันทึกบัญชีรับรู้รายการไว้ในรายงานการเงิน มีจำนวนมากถึง สองร้อยสี่สิบสี่ บัญชีนะครับ ซึ่งหน่วยงานหนึ่งอาจจะมีบัญชีอาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ รวมเป็นเงินถึง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ประกอบด้วยบัญชี สาม ประเภทบัญชีนะครับ ก็คือบัญชีที่ไม่สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาได้ เนื่องจากไม่พบสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร แล้วก็เงินฝากธนาคาร สองร้อยสี่สิบสี่ บัญชีเนี้ยครับ มูลค่ากว่า ห้า ล้านกว่าบาทเนี่ย มีทั้งไม่สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาได้ เนื่องจากเขาไม่มีสมุดบัญชีให้เราตรวจสอบนะครับ ถึง สองร้อย กว่าบัญชีเลย แล้วก็บัญชีที่มีสมุดให้ตรวจสอบเนี่ย มีเพียง สิบเอ็ด บัญชีเท่านั้นจาก สองร้อยสี่สิบสี่ บัญชีนะครับ สอง เงินฝากธนาคารในส่วนภูมิภาคครับ มียอดคงเหลือใน Confirm Bank เนี่ย ที่เราได้รับมาเนี่ย แต่หน่วยงานไม่ได้บันทึกเป็นเงินฝากธนาคาร เป็นสินทรัพย์และรายได้เงินนอกงบประมาณเนี่ย จำนวนกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สาม ตั้งแต่ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะครับ หน่วยงานนี้เขาได้รับเงินโอนเข้าบัญชีมาเกือบร้อยรายการนะครับ เป็นเงิน สี่ล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประเด็นคือหน่วยงานเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้ สี่ล้านกว่าบาทเนี้ยมีที่มาที่ไปในการโอนเข้ามายังไงนะครับ สี่ บัญชีเงินฝากที่เป็นค่าใช้จ่ายในการอบรมของหน่วยงานนะครับ เวลาหน่วยงานจัดการอบรมอะไรก็ตามเนี่ย มีการโอนเงินเข้ามาสมัคร มีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มียอดคงเหลืออยู่ในบัญชีเนี้ย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท แต่ ตามระเบียบแล้วเนี่ยเงินพวกนี้มันจะต้องนำส่งคลังแต่ก็ยังไม่ได้นำส่งยังค้างอยู่ในบัญชีนะครับทั้งข้อตรวจพบทั้งสี่ข้อนี้ที่บอกไปอะครับสตง.ก็เลยแนะนำให้หน่วยรับตรวจเนี่ยตรวจสอบบัญชีเงินฝากธนาคารของหน่วยงานที่มียอดคงเหลือในหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารนะครับที่เขาได้รับจากสถาบันการเงินแต่หน่วยงานอ่ะไม่ได้บันทึกบัญชีรับรู้รายการเงินฝากธนาคารในรายงานการเงินนะครับเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่เพียงพอต่อการบันทึกบัญชีรับรู้รายการเงินฝากนะครับแล้วก็เปิดเผยใน หมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับสองก็คือให้จัดทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารทั้งหมดทุกบัญชีทุกสิ้นเดือนนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับสำหรับเงินรับโอนตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงหกหกเนี่ยหน่วยงานยังไม่ได้รับรู้รายการเงินดังกล่าวนะครับก็ให้ตรวจสอบแล้วก็รับรู้รายการให้ถูกต้องนะครับสุดท้ายนะครับเงินค่าใช้จ่ายจัดฝึกอบรมของหน่วยงานเนี่ยที่มียอดคงเหลือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยก็ให้ส่ง คลังเป็นรายได้แผ่นดินโดยเร็วนะครับแล้วก็ให้หน่วยรับตรวจเนี่ยครับกำหนดแนวทางปฏิบัติระบบควบคุมการเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารของหน่วยงานให้เปิดได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วก็มีระเบียบกฎหมายข้อกำหนดกำหนดไว้เท่านั้นนะครับหากมีความจำเป็นจะต้องเปิดบัญชีอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเป็นกรณีไปนะครับซึ่งกรณีศึกษาเรื่องนี้ครับต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดกับหน่วยงานราชการหน่วยนี้เพียงหน่วยเดียวนะครับหน่วยงานอื่นก็ค่อนข้างมีปัญหาในลักษณะนี้คล้ายๆกันคือมีบัญชีเงินฝากธนาคารเยอะมากคือเปิดเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กระทบยอดไม่ได้บันทึกบัญชีปัญหาที่ตามมาก็คืองบการเงินแสดงรายการไม่ถูกต้องก็สตง.ก็จะมีข้อเสนอแนะในลักษณะนี้ให้กับหน่วยงานไปด้วยครับ
ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาปิดท้ายกันที่กรณีศึกษาเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องการตรวจสอบโครงการนำร่องตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินหรือว่าคุ้นหูกันมาบ้างกับคำว่า บี ซี จี นะคะ หรือ Bio Circular Green Economy นะคะ ซึ่งก็คือโครงการเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดกองทุนหมู่บ้านที่มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็เกิดการกระตุ้นการบริโภคการลงทุนในชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งก็สำหรับโครงการ บี ซี จี ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ในการดำเนินการเนี่ยมากกว่า เจ็ดร้อย กองทุนครอบคลุมทั้งสิ้น สิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ วงเงินงบประมาณเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งทางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอะค่ะ เขาก็จะทำการสนับสนุนเทคโนโลยีต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่ในแต่ละกองทุนนะคะ ไปดำเนินการเพื่อที่จะนำไปใช้ในการลดต้นทุน แล้วก็เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการผลิตนะคะ กับผลิตผลต่างๆ ซึ่งทางสตง.เราก็ได้เห็นความสำคัญนะคะ จึงได้สุ่มตรวจสอบจากกองทุนที่ดำเนินการไปนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กองทุน ครอบคลุมทั้ง สิบหก จังหวัดทั่วประเทศอย่างที่สักครู่นี้กล่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งก็พบว่าการดำเนินงานโครงการเนี่ยอาจจะยังไม่สะท้อนถึงผลสัมฤทธิ์จริงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบางกองทุนก็ไม่มีการดำเนินการกิจกรรมเมื่อมีการติดตั้งระบบที่ได้รับการสนับสนุนมาแล้วเสร็จนะคะ บางกองทุนก็อาจจะยังไม่มีการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกก็ทำให้ทางกองทุนแต่ละกองทุนที่ได้รับงบประมาณไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลผลิตที่คุ้มค่าหรือว่าตอบแทนได้นะคะ แล้วก็บางกองทุนก็ไม่มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการผลิต บางกองทุนก็ไม่มีการใช้ประโยชน์จากระบบเทคโนโลยีที่ได้รับการสนับสนุน เพราะว่าคือบางกองทุนเนี่ยหัวหน้ากองทุนแต่ละที่ค่ะ ก็อาจจะมีความเป็นอาวุโสแล้วก็ยึดติดกับหลักการผลิตแบบเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือการสนับสนุนเทคโนโลยีระดับสมัยใหม่ไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่าอาจจะไม่ชำนาญในการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นคือก็เลยไม่ได้เกิดการใช้ประโยชน์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบว่าการดำเนินงานโครงการเนี่ยมีความล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนด มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณไม่คุ้มค่า ซึ่งก็คือระบบเทคโนโลยีที่ได้รับสนับสนุนไปอาจจะยังไม่มีการใช้ประโยชน์ในบางส่วนนะคะ โดยทางสตงเนี่ยเขาก็ได้มีข้อเสนอแนะให้กับทางหน่วยงานผู้รับผิดชอบอะค่ะ ร่วมติดตามแล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานในพื้นที่ปัญหาอุปสรรคต่างๆว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่ว่าจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพรวมไปถึงสนับสนุนแล้วก็กำหนดแนวทางส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพและก็ศักยภาพตามบริบทของแต่ละพื้นที่ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำเสนอกันปิดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลย กับเรื่องราวการทำงานของสตง ซึ่งหน้าที่หลักก็คือการดูแลเงินแผ่นดินของหน่วยงานของรัฐต่างๆนะคะ ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินค่ะ มีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายกันไหมคะ เราจะเจอกันปีหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังสักนิดละกัน
ครับ ก็ก่อนจะจากกันไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ย ติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงต่อไปนะครับ เราก็จะนำผลการตรวจสอบที่น่าสนใจและที่สำคัญสำคัญมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ นอกจากนี้นะครับ สตงเนี่ยยังมีช่องทางอื่นที่กำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือ TikTok ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ นอกจากเราจะฟังเรื่องเต็มๆในรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงแล้วนะครับ เราก็จะทำสรุปสั้นๆ หนึ่งนาทีเนี่ยลงไปในบัญชี TikTok ของสตงด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยติดตามบัญชี TikTok ของสตงด้วยครับ
ค่ะ คุณวรรณวิสาค่ะ
ค่ะ ก็ เมื่อกี้นี้เพิ่มเติมจากคุณธนพัฒน์ละกันนะคะ คือในส่วนของช่องทางสตงนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามได้ทั้งทางเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ ที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ รวมไปถึงสื่อสังคมโซเชียลอื่นๆทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน X TikTok Instagram นะคะ โดยกดค้นหาคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ค่ะ และในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็หวังว่าปีใหม่จะมีสิ่งดีๆ รอให้คุณผู้ฟังได้รับกันโดยทั่วถึงนะคะ ขอให้เจอเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้ววันนี้ พวกเราสามคนนะคะ คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง คุณวันวิสาโตทีม และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน เราสามคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์